สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราจะมานำเสนอสูตรหลักหน่วยบน สูตรนี้ก็ใช้ทั้งหมด 5 ตัวเนาะ ตามสถิติก็ทั้งหมด 14 งวด ตามนี้เลย ยังไม่มีงวดไหนหลุดสำหรับหลักหน่วยบนในสูตรนี้ท่านผู้ชม งวดล่าสุด 5 ตัวที่เราทำได้ก็มี 29630 หลักหน่วยของเราก็เข้าที่เลข 9 ตรงนี้เนาะ ผลรางวัลออก 979 สูตรนี้หลักหน่วยบน 14 งวด ยังไม่มีงวดไหนหลุด ถือว่าเข้าดีมากเนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูสูตร เดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด สำหรับสูตรนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูสูตรวิธีทำกันเลย หลักหน่วยบนในสูตรนี้ท่านผู้ชมคิดง่ายๆ ใช้ตำแหน่งหลักร้อยเหมือนเดิม บวกกับค่าคงที่ ค่าคงที่จะเป็นเลข 7 อย่างเดียวทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ตัวเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น 5 ตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ในงวดแรกหลักร้อยคือเลข 8 8 บวก 7 ก็เป็น 15 ก็เป็น 5 5 บวก 7 เป็น 12 2 บวก 7 เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 16 บวก 7 เป็น 13 ในงวดนี้ออก 605 หลักหน่วยของเราก็เข้าที่เลข 5 ตรงนี้ เข้าไปเป็นงวดที่ 1 ต่อไปงวดที่ 2 หลักร้อยคือเลข 6 6 บวก 7 คงที่เป็น 13 ก็เป็นเลข 3 3 บวก 7 เป็น 0 0 บวก 7 เป็น 7 7 บวก 7 เป็น 14 4 บวก 7 เป็น 11 ผลรางวัลออก 530 หลักหน่วยของเราก็เข้าที่เลข 0 ตรงนี้ ต่อมาหลักร้อยคือเลข 5 5 บวก 7 เป็น 12 ก็เป็น 2 บวก 7 เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 6 บวก 7 เป็น 13 3 บวก 7 เป็น 10 ผลรางวัลออก 453 หลักหน่วยของเราเข้าที่เลข 3 ตรงนี้ ต่อมาหลักร้อยคือเลข 4 4 บวก 7 เป็น 11 ก็เป็น 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 7 เป็น 15 5 บวก 7 เป็น 12 2 บวก 7 เป็น 9 ผลรางวัลออก 782 หลักหน่วยของเราก็เข้าที่เลข 2 ตรงนี้ ก็เข้าต่อเป็นงวดที่ 4 ต่อมาหลักร้อยคือเลข 7 7 บวก 7 เป็น 14 4 บวก 7 เป็น 11 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 7 เป็น 15 5 บวก 7 เป็น 12 ผลรางวัลออก 478 เลข 8 ของเราตรงนี้ก็เข้าที่หลักหน่วยบน ต่อมาหลักร้อยคือเลข 4 4 บวก 7 เป็น 11 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 7 เป็น 15 5 บวก 7 เป็น 12 2 บวก 7 เป็น 9 ผลรางวัลออก 812 หลักหน่วยบนก็เข้าที่เลข 2 ตรงนี้ เข้าเยอะมากสำหรับหลักหน่วยบนในสูตรนี้ ต่อมาหลักร้อยคือเลข 8 8 บวก 7 เป็น 15 5 บวก 7 เป็น 12 2 บวก 7 เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 6 บวก 7 เป็น 13 ผลรางวัลออกที่ 202 หลักหน่วยของเราก็เข้าที่เลข 2 ตรงนี้ ต่อมาหลักร้อยคือเลข 2 บวก 7 เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 6 บวก 7 เป็น 13 3 บวก 7 เป็น 10 ก็ได้ 0 0 บวก 7 ก็ได้ 7 ผลรางวัลออก 446 เลข 6 ของเราก็เข้าที่หลักหน่วยบน ตรงนี้ ก็เข้าต่ออีก ต่อมาหลักร้อยคือเลข 4 4 บวกค่าคงที่ 7 เป็น 11 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 7 เป็น 15 5 บวก 7 เป็น 12 2 บวก 7 เป็น 9 ผลรางวัลออก 951 ก็หลักหน่วยของเราเข้าที่เลข 1 ตรงนี้ ก็เข้าต่ออีก หลักร้อยคือเลข 9 9 บวก 7 เป็น 16 ก็เป็น 6 6 บวก 7 เป็น 13 3 บวก 7 ได้ 0 0 บวก 7 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 ผลรางวัลในงวดนี้ออกที่ 990 เลข 0 ของเราก็เข้าที่หลักหน่วยบน ก็เข้าต่ออีก ต่อมางวดนี้หลักร้อยคือเลข 9 9 บวก 7 เป็น 16 ก็เป็น 6 ก็ได้เท่าเดิม 6 บวก 7 เป็น 13 3 บวก 7 ได้ 0 0 บวก 7 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 ผลรางวัลออก 097 เลข 7 ตรงนี้ของเรา ก็เข้าที่หลักหน่วยบน ต่อมาหลักหน่วยบนคือเลข 0 0 บวก 7 คงที่ก็ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 4 บวก 7 ได้ 11 1 บวก 7 ได้ 8 8 บวก 7 ได้ 15 ผลรางวัลออกที่ 757 เลข 7 ของเราก็เข้าที่หลักหน่วยตรงนี้ ต่อมางวดนี้หลักร้อยคือเลข 7 7 บวก 7 ก็ได้ 14 ก็เป็น 4 บวก 7 ก็ได้ 11 1 บวก 7 ได้ 8 8 บวก 7 ได้ 15 5 บวก 7 ได้ 12 ผลรางวัลออก 544 เลข 4 ของเราก็เข้าที่หลักหน่วยตรงนี้ ก็เข้าต่ออีก ต่อมาหลักร้อยคือเลข 5 5 บวก 7 คงที่ได้ 12 2 บวก 7 ได้ 9 9 บวก 7 ได้ 16 6 บวก 7 ได้ 13 3 บวก 7 ได้ 0 ผลรางวัลงวดล่าสุดที่ออกเนาะ ก็ 979 ของเราให้ที่ 29630 เลข 9 ของเราก็เข้าที่หลักหน่วยอีก ในงวดนี้ก็ 14 งวดเต็มๆ ท่านผู้ชม ดูสูตรอีกครั้งหนึ่งเนาะ จะใช้ตำแหน่งหลักร้อยบวกด้วยค่าคงที่ 7 ทั้งหมด 5 ครั้ง ผลลัพธ์ก็จะได้ 5 ตัวเนาะ สำหรับหน่วยบนในสูตรนี้นะ พูดเยอะก็เริ่มจะพูดผิดพูดถูกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันในงวดวันที่ 1 กุมภา 2567 ว่าจะได้หลักหน่วยบน 5 ตัวเป็นเลขอะไร หลักร้อยคือเลข 9 9 บวกค่าคงที่ 7 ก็ได้ 16 6 บวก 7 ได้ 13 3 บวก 7 ได้ 0 0 บวก 7 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 งวดนี้ได้หลักหน่วยบน 5 ตัวที่ 63074 63074 ในงวดนี้ 1 กุมภา 67 หน่วยบน สูตรนี้เข้าดีมากท่านผู้ชม 14 งวด ยังไม่มีงวดไหนหลุด งวดนี้ทำได้เลข 5 ตัวนี้ โอเค สำหรับสูตรหลักหน่วยบนท่านผู้ชมก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สุดท้ายนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ